สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับท่านที่ไม่ได้สนใจนะการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ซึ่งผมจะจัดขึ้นนะครับก็สามารถกดข้ามไปฟังรายละเอียดเนื้อหาของคลิปนี้ ในนาทีที่ 2 ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมทำต่อเนื่องมานะอาจจะเป็นทุกเดือนหรือว่าเดือนเว้นเดือนเนี่ยนะวันนี้ก็จะมาพูดกันนะครับถึง7ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจโลกทิศทางแนวโน้มการเงินโลกทิศทางแนวโน้มการเมืองโลกทิศทางแนวโน้มสังคมโลกทิศทางแนวโน้มภูมิรัฐศาสตร์โลกทิศทางแนวโน้มภัยพิบัติโลกและทิศทางแนวโน้มศีลธรรมจริยธรรมโลกนะครับถ้าใครสามารถนะมองเห็นภาพ7ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 นี้ได้ เราจะเห็นภาพรวมนะถึงสิ่งที่กำลังจะเป็นไปในทศวรรษ 2020 เนี่ยนะครับท่านที่สนใจนะครับผมจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน 65 นะครับเวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับสนใจก็ทักเข้ามาใน LINE ดีผมนะครับเสก9599 การประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้นะต้องบอกว่าใครที่ผ่านนะการสัมมนาออนไลน์นะในช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว Concise of Money for People นะสรุปสาระสำคัญนะของเงินสำหรับคนทั่วไปเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นพื้นฐานนะแต่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับนะแต่เป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราสามารถมองเห็นนะ7ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 ซึ่งผมได้จัดไปแล้วนะครับ แต่ท่านยังสนใจอยู่ก็สามารถนะใช้สิทธิพิเศษอ่ะคือถ้าสมัคร2ตอนผมให้ส่วนลดนิดหน่อยสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599นะครับก็ติดตามดูกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะมาชวนคุยกันนะครับเพื่อติดตามนะครับว่าประชาชนนะหลายส่วนทั่วโลกนะครับเริ่มออกมาประท้วงนะเรื่องของราคาอาหารสินค้านะครับที่พุ่งสูงขึ้นนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะติดตามดูกันนะครับ มีรายงานเกี่ยวกับแนวโน้มสัญญาณเตือนที่บรรดาราคาสินค้าอาหารสูงขึ้นนะนับตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ไปถึงน้ำมันปรุงอาหารนะครับราคาสำหรับวัตถุดิบนะพื้นฐานกำลังพุ่งทะยานเป็นจรวดไปทั่วโลกเหตุผลสำหรับสิ่งนี้ก็คือว่าสงครามในยูเครนและความแห้งแล้งนะที่ได้เชื้อไฟมาจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะภูมิอากาศนะครับสำหรับบรรดาประเทศต่างๆนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสถานการณ์เตือนนะครับ การสูงขึ้นของบรรดาราคาต่างๆกำลังย่ำแย่ลงนะวิกฤตการอาหารที่ได้เกิดขึ้นอยู่แล้วในขณะนี้กำลังเป็นเชื้อไฟนะให้เกิดการประท้วงต่างๆนะในหลายประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ อย่างในอาร์เจนตินานะครับก็พบว่าบรรดาเกษตรกรนับเป็นพันๆเนี่ยได้ทำการประท้วงนะฮะในบัวโนสไอเรส สิ่งนี้เพื่อที่จะต่อต้านนะครับประธานาธิบดีนะครับอัลเบอร์โตนะเฟอร์นันเดสที่นโยบายของเขาเนี่ยที่จะควบคุมเงินเฟ้อได้ถูกนะตำหนินะประณามโดยนะภาคส่วนเกษตรกรรมนะใน 4 เดือนแรกของปี 2022 นะบรรดาราคาต่างๆนะครับในอาร์เจนตินาเนี่ยได้เพิ่มสูงขึ้น 23% นะสิ่งนี้รวมถึง 6% นะที่กระโดดสูงขึ้นในเดือนเมษายน สิ่งต่างๆนะยิ่งแย่มากนะซึ่งทำให้ประชาชนเนี่ยลงสู่ท้องถนนนะมันถูกเรียกว่าการเดินขบวนนะส่วนกลางนะสำหรับงานในบรรดาเงินเดือนต่างๆนะพวกเขาต้องการความมั่นคงปลอดภัยในงานและค่าแรงพื้นฐานการครองชีพนะครับ มาดูประเทศนะครับไม่เพียงแค่ประชาชนชาวอาร์เจนตินานะที่ลงถนนเท่านั้น ทั่วทั้งละตินอเมริกานะก็มีการประท้วงยังคงมีต่อเนื่องในชิลีนะในอุรุกวัยเวเนซุเอลานะครับแล้วก็โคลัมเบียขณะที่ประชาชนนะครับก็ได้ตำหนินะครับก็มีการประณาม พูดถึงเรื่องค่าครองชีพนะครับที่พุ่งสูงขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูประเทศนะครับในแถบยุโรปบ้างนะฮะในประเทศกรีซนะครับก็พบว่ามีคนนับพันนะฮะได้ลงไปบนท้องถนนเหมือนกันพวกเขาได้เรียกร้องนะในบรรดาราคาพลังงานและอาหารต่างๆนะเพราะว่าเงินเฟ้อนะของผู้บริโภครายปีนะครับของกรีซเนี่ยได้เร่งตัวสูงขึ้นนะครับไปที่ 8.9% ในเดือนมีนาคมนะครับแต่ถึงระดับสูงที่สุดนะครับในช่วงเวลากว่า 27 ปีนะฮะปัญหาขณะนี้ข้าวของอาหารแพงไปทั่วโลกนะครับ ในทางเอเชียตะวันตกนะครับต่อสถานการณ์นั้นนะครับก็ไม่ได้แตกต่างนะครับก็พบว่า ในอิหร่านนะบรรดาราคาต่างๆนะของสิ่งของจำเป็นบางอย่างเนี่ยได้พุ่งสูงขึ้น นะได้สูงไปถึง 300% นะฮะการพุ่งสูงขึ้น นั้นนะได้ถูกจุดชนวนนะแพร่ไปอย่างกว้างขวางความไม่สงบก่อนหน้านี้นะฮะในเดือนนี้เนี่ยนะอิหร่านได้มีการตัดหั่นเงินอุดหนุนช่วยเหลือนะต่อรายการอาหารพื้นฐานต่างๆราคานะครับ เขาเรียกว่าราคาสำคัญนะใหญ่ๆ นะของข้าวสาลีนะครับและแป้งได้ถูกนะประกาศออกมา สิ่งนี้คือปฏิกิริยาของผู้คนที่แสดงออกมาต่อสิ่งนี้ โดยบรรดาผู้ประท้วงนะครับเหล่านี้เนี่ยพวกเขาก็ได้ตะโกนคำว่า Death to Rising นะถ้าเราแปลเป็นไทยๆ ก็การขึ้นราคาให้ตายไปซะอะไรประมาณนี้นะครับนะเป็นสิ่งเลวร้ายที่ประธานาธิบดีเองเนี่ยได้ตอบสนองออกมานะครับโดยเขาได้ปฏิเสธนะที่จะคงรักษาการช่วยเหลืออุดหนุนนั้นโดยเขาได้กล่าวว่านะครับเขาจะไม่หลีกหนีจากการเลือกนะทางเลือกนะที่ยากเย็นนะครับ มาดูการประท้วงนะครับอีกส่วนหนึ่งนะของโลกในประเทศซูดานนะครับนะการประท้วงก็ได้เร่งตัวบานปลายขึ้นนะครับไปสู่ความรุนแรงนะครับโดยมีผู้ประท้วงต่างๆเนี่ย นะครับถูก ยิงนะครับแล้วก็ถูกสังหารนะในเมือง ซุนนีนะครับของมาดาน่าขณะที่นะผู้ประท้วงต่างๆนะครับ ก็ได้เดินขบวนนะทั่วทั้งประเทศนะเพื่อประท้วงนะการ ปฏิวัตินะครับทางทหารนะครับเพราะว่าค่าสกุลเงินของซูดานเนี่ยได้สูญเสียไปมากกว่า1ใน3ของมูลค่าของมันนะนับตั้งแต่การปฏิวัติรัฐประหาร ซึ่งขับเคลื่อนให้บรรดาราคาต่างๆนะครับของอาหารเชื้อเพลิงและอื่นๆเนี่ย สูงขึ้นนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ บรรดานะครับราคาอาหารต่างๆของโลกเนี่ยได้เริ่มต้นสูงขึ้นนะครับในกลางปี 2020 สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อนะบรรดาธุรกิจต่างๆเนี่ยได้ปิดตัวลงเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโรคนะฮะนับแต่นั้นมาเนี่ยก็เกิดมีปัญหาต่างๆนะกับพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารหลักสำคัญนะในหลายส่วนต่างๆของโลกนะฮะ สงครามในยูเครนนะก็ได้ทำให้มันยิ่งย่ำแย่ลงอย่างมากนะฮะต่อมุมมองสำหรับราคาอาหารต่างๆตัวแทนอาหารจากสหประชาชาตินะครับได้กล่าวว่าราคาต่างๆได้แตะนะที่บันทึกระดับสูงตลอดกาลนะในเดือนกุมภาพันธ์และต่อมาอีกครั้งนะครับในเดือนมีนาคม คำถามตัวใหญ่ๆนะตรงนี้ก็คือว่าเมื่อไรนะที่บรรดาราคาต่างๆเนี่ยจะลดต่ำลงมานะซึ่งยากนะที่จะพูดออกมาได้การผลิตทางการเกษตรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับนะความยากที่จะคาดการณ์นะครับเหตุปัจจัยต่างๆเช่นภูมิอากาศ สหประชาชาตินะครับได้กล่าวว่าปัญหาของความมั่นคงปลอดภัยทางอาหารของโลกนะไม่สามารถแก้ไขได้โดยปราศจากการฟื้นนะคืนตัวนะทางการผลิตทางเกษตรกรรมของยูเครนและผลผลิตอาหารนะครับของรัสเซีย โดยทางธนาคารโลกได้คาดการณ์ว่าราคาข้าวสาลีอาจจะสามารถเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า 40% นะครับในปี 2022 รวมถึงราคาที่พุ่งสูงขึ้นนะครับอย่างชันในราคาของปุ๋ยต่างๆเนี่ยก็ได้กีดกันนะต่อบรรดาเกษตรกรต่างๆนะสิ่งนี้อาจจะสามารถทำให้ผลผลิตนะครับมันต่ำลงแล้วก็มีผล ในการผลิตนะที่ลดต่ำลงขณะที่อากาศร้อนนะครับภูมิอากาศสุดขั้วเนี่ยก็กำลังกลายเป็นสิ่งสามัญนะครับที่ยังคงอยู่นะครับแล้วก็เป็นความเสี่ยงอื่นอีกต่างหากนะครับนะต่อการผลิตทางการเกษตรทั่วโลกนะครับ ในขณะนี้มองเห็นไหมครับปัญหาโลกในขณะนี้นะโอ้โหมันรู้สึกจะย่ำแย่ลงนะถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด -19 นะมาถึงเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นข้าวของแพงขึ้นนะปัญหาหนี้สินมาถึงเรื่องความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์โลกสงครามในยูเครนนะการคว่ำบาตรรัสเซียตอนนี้นี่ทุกอย่างมารุมมาตุ้มเข้ามานะฮะเราจะมองเห็นข้าวของนะราคาแพงขึ้นมีการประท้วงทั่วโลกนะครับฟังยายก่อนที่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ